กราบสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kiw รีวิวอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ผม Kiw รีวิวนะครับ ก็จะมารีวิวในเรื่องของ วิธีการนะครับ เพิ่มสินค้าลงในหน้าไลฟ์สดนะครับ หรือว่าเพื่อนๆชอบสอบถามมาในคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมทำเกี่ยวกับว่า แค่มีเพื่อนแค่หนึ่งคนนะครับ ก็สามารถไลฟ์สดได้แล้วนะครับ อันเนี้ย ทำไปแล้วนะครับ แล้วก็ผลการตอบรับของเพื่อนเนี่ยดีมากเลยนะครับ ก็เลยมีคอมเมนต์จากน้องๆนะครับ หลายๆคนนะครับ อยากให้พี่ Kiw เนี่ยจะทำในเรื่องของ อ่าการเพิ่มสินค้าลงในหน้าไลฟ์สด แล้วก็การเพิ่มกระเป๋าใช่ไหมครับ กระเป๋าสินค้านะครับ ซึ่งที่มีสินค้าที่เราเนี่ย อ่าเป็น เหมือนเป็นค่าจ้างนะครับ ค่านายหน้านะครับ เอาสินค้าของอ่าทาง ร้านค้าอื่นมารีวิวนะครับ แล้วก็เราอยากจะมาทำไลฟ์สดของเราเองนะครับ หาข้อมูลมาให้แล้วนะครับ ก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าวิธีการทำเพิ่มกระเป๋าร้านค้าในหน้าไลฟ์สดทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อ่านะครับ อันนี้เรามาอยู่หน้า TikTok นะครับ อันนี้ซึ่งเป็น หน้าโปรไฟล์ TikTok ของผมนะครับ อันนี้ผมกดเข้ามาที่ อ่าที่กล้องนะครับอ่าปกติก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าเราลองมากดที่นี่นะครับ ตัวบวกนะครับ พอเรากดเข้ามาที่ตัวบวกแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้านี้นะครับอ่าใครที่ดูผมจากคลิปก่อนนะครับ ที่ตามจากคลิปก่อนนะครับซึ่ง ซึ่งผมทำเกี่ยวกับว่าอ่าถ้าเราไม่มีเพื่อนใน TikTok อ่ะเราก็ไลฟ์สดได้นะครับ ถึงมีเพื่อนแค่ไม่ถึง หนึ่งพัน คนนะครับ เราก็ไลฟ์ได้นะครับ หลังจากที่เราไลฟ์ได้แล้วนะครับ เราอยากไลฟ์สดก็จะมีอ่าการอ่าเขียนว่าไลฟ์สดนะครับ ที่หน้าเมนูด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ อันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราลองกดเข้าไปหน้าไลฟ์สด อ่ะ พอเข้ามาหน้าไลฟ์สดนะครับ อันนี้เราก็จะมีในหน้าของโปรไฟล์ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่า อ่าสินค้านะครับ สินค้าเนี่ยเราจะกดเพิ่มตอนนี้ก็ได้นะครับ แต่หลังจากไลฟ์ไปอ่าตอนระหว่างเวลาไลฟ์ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่อยากขายสินค้าของตัวเองนะครับ หรือว่าเราไปเอาจากร้านอื่นมานะครับอ่าเป็นเหมือนเราเป็นนายหน้านะครับ เราก็กดตรงรูปกระเป๋านี้ได้เลยนะครับ สินค้านะครับอ่าพอกดเข้ามาที่สินค้านะครับ เขาก็จะให้อ่าเพิ่มสินค้านะครับ อ่าเพิ่มสินค้านะครับ กดไปที่เพิ่มสินค้านะครับ อ่าพอกดไปที่เพิ่มสินค้านะครับ อันนี้เขาก็จะขึ้นมาให้นะครับ อันดับแรกเลยก็จะเป็นสินค้าของเราที่เรามีอยู่นะครับ อ่าแล้วก็สินค้าของ คนอื่นนะครับ เราสามารถเพิ่มในหน้าไลฟ์สดเราได้เลยนะ อ่า เนี่ยอย่างผมจะเอาอันนี้นะครับ เนี่ยอาจจะจะมีค่าตอบแทนอย่างเงี้ยนะครับ สมมุติเราเป็นนายหน้านะครับ เอาเราจะเอาไฟไลฟ์สดแล้วกันเพิ่มตัวนี้ เราเพิ่มตัวนี้แล้วนะครับ เพิ่มตัวนี้ไปอีกนะครับ มันก็เพิ่มได้หลายตัวนะครับ เพื่อนๆ ก็ลองไปหาทำดูนะครับ ก็กดตัวนี้เพิ่มไปนะครับ เพิ่มไปสักสามอย่าง จบแล้วเราก็กลับ มันก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับ อยู่หน้าไลฟ์สดของเรานะครับ ก็จะมีอยู่สามรายการนะครับ อาจจะมีอยู่สามรายการด้วยกันนะครับ อ่ะเราพอแล้วนะครับ แล้วก็ กด กดออกนะครับ แล้วก็กดเริ่มไลฟ์นะครับ เริ่มไลฟ์เลยนะครับ นะครับ อันนี้ไลฟ์สดแล้วนะครับ อ่า คนที่ดูไลฟ์สดอยู่ก็สามารถเห็นสินค้าที่เราเพิ่มไปในกระเป๋านะครับ อืม เขาก็สามารถ อ่า คลิกเข้ามาในรูปกระเป๋าที่คนดูไลฟ์สดนะครับ คลิกเข้ามาดูสินค้าที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้นะครับ สามอย่าง นะครับ แค่นี้เองนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็มีคนเข้ามาดูแล้วนะครับ ประมาณสามคน นะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วพูดคุยกันได้นะครับ กำลังสอนวิธี ไลฟ์สดอยู่นะครับ <laughs> อ่านะครับ เพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ถ้าเราดูเองอ่ะมันจะไม่เห็นใช่ไหม แต่ถ้าเกิดมีคนดูของเราเนี่ย เขาก็จะเห็นกระเป๋าร้านค้าที่เรามีนะครับ มันก็จะปรากฏขึ้น นะครับ อ่า นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ตามที่ผมบอกไปเลยนะครับ ก็ลองไปทำดูกันได้นะครับ แค่นี้เองไม่ยากนะครับ อันนี้ผมจะขอเลิกไลฟ์ก่อนนะครับ เลิกไลฟ์เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ แป๊บเดียวคนดูสองร้อยกว่าคนนะครับ เนี่ยถ้าเกิดใครขายสินค้าก็ได้หลายบาทนะครับเพื่อนๆ อ่ะ โอเคเนาะ นะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปวิธีการนะครับ เพิ่มสินค้าลงในหน้าไลฟ์สดนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ จริงๆมันง่ายนิดเดียวนะครับเพื่อนๆ แต่บางคนเนี่ยเขาคอมเมนต์เข้ามาถามหลายรอบนะครับ อ่า วันนี้พี่ Kiw มีคำตอบให้แล้วนะครับ ก็ลองไปทำตาม อ่า พี่ Kiw ดูนะครับ ถ้าได้ผลยังไงหรือว่ามียอดขายยังไงก็ดีใจด้วยนะครับ กับน้องๆที่ทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สด ไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้านะครับ มันทำให้เราสร้างรายได้ก็โอเคแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ยังไงก็พี่ Kiw ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เผื่อว่าพี่ Kiw เนี่ยมีทริคดีๆ เกี่ยวกับวิธีการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มีประโยชน์นะครับ ก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูกันอีกต่อไปนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ